ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
กำนันสิงห์ชัยเรืองขจรนะครับประธานสภาเกษตรกรจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับวันนี้มาที่อำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับจะมาพบกับนะครับนายกสมาคมนะครับผู้บำรุงพันธุ์ โคกระบือ นะครับพันธุ์ไทยแท้นะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
และผมอาจารย์ขาวอิทธิพันธ์ขาวละไมครับผู้ทรงคุณวุฒิด้าน ปศุสัตว์ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาทำไมมาที่อำเภอเสนาวันนี้จะพามารู้จักท่านนายกสุชาติ กาลึกสม ผู้ที่ก่อตั้งสมาคมและอยู่เบื้องหลังวงการประกวดวัวประกวดควายมาหลายสิบปีแล้วก็ยังดำรงรักษาแล้วก็ทำให้เกษตรกรผู้เลี้ยงวัวควายในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั้นเกิดความเข้มแข็งอ้าวมาพบนายกแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมสุชาติ กาลึกสมครับ นายกสมาคม ผู้บำรุงพันธุ์โคกระบือพันธุ์ไทยแท้จังหวัดอยุธยาครับผม
นายกผมอยากจะให้เล่าบริบทสัก 40-50 ปีการเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเขาเลี้ยงไว้ทำยังไงแล้วก็พื้นที่อยุธยามันเป็นยังไงเล่าให้ คนไทยฟังนิด
ครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานี่ครับเป็นพื้นที่ราบลุ่มนะครับ แล้วมันเป็นที่เก็บน้ำเป็นที่พักน้ำ เป็นมาตั้งแต่โบราณโบราณตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยานะครับพม่ามารบกับไทยก็ต้องมากินมานอนมาหลับนอน 2-3 เดือนนะครับกว่าจะตีกับไทยได้ เพราะฉะนั้นพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยน้ำจะท่วมเป็นประจำทุกปี แล้วก็ท่วมระยะเวลาเป็นเวลาประมาณ3 หรือ 4 เดือนนะครับ แล้วก็พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอาชีพส่วนใหญ่เลยนะครับ ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ก็ประกอบไปด้วยทำไร่ทำนา นะครับ ว่างจากทำไร่ทำนาสมัยก่อนนะครับ อาชีพเสริมก็คือเลี้ยงสัตว์
ครับ
แต่ปัจจุบันในลูกหลานไปทำโรงงานอุตสาหกรรม ก็เลิกนะครับ ปู่ย่าตายายก็เลิกเลี้ยงวัวเลี้ยงควายกันจำนวนเยอะ แต่ปัจจุบันเนี่ยที่ยังเลี้ยงกันอยู่เนี่ยก็เฉพาะคนที่มีใจรักจริงๆ เลี้ยงเพื่อพัฒนาพันธุ์เลี้ยงเพื่ออนุรักษ์ พัฒนาพันธุ์เนี่ยมันก็จะเป็นควายใหญ่ควายยักษ์นะครับ แต่ถ้าอนุรักษ์เนี่ยก็ อย่างที่ชื่อสมาคมของผมก็คือสมาคมโคกระบือพันธุ์ไทยแท้ เพราะฉะนั้นก็ยังอนุรักษ์ วัวพื้นเมือง ควายพื้นเมือง ซึ่ง วัวพื้นเมืองกับควายพื้นเมืองนี่ก็คือจะอยู่ใน แต่ซื้อขายก็ตามราคาฐานเศรษฐกิจนะครับ คืออิงราคาเนื้อเป็นหลักนะครับ แต่ก็ถ้า ราคาเนื้อเป็นหลัก แต่ถ้าเกษตรกรหรือชาวบ้านที่เขาได้ตุ้งได้ตังค์นี่คือหมายความว่าเดี๋ยวนี้มันมีการพัฒนาพันธุ์ไม่ได้ผสมจริงแล้วท่านกำนันคือหมายความว่ามีการรีดน้ำเชื้อ เก็บน้ำเชื้อขายน้ำเชื้อ แล้วก็เอาน้ำเชื้อควายแปลกควายคลาสสิกควายยักษ์ควายใหญ่มาใส่ เพราะฉะนั้นประชาชนหรือเกษตรกรที่เขาเลี้ยงเพื่อขายเนื้ออย่างเดียวเหมือนสมัยก่อนสมัย 10 ปี 20 ปีที่แล้วเนี่ยมันก็ถูกการพัฒนามาผสมเทียมพอผสมเทียมปุ๊บมันก็ออกมา คือแล้วแต่ว่ารูปทรงขนาดมันก็ ราคามันก็ได้ตามราคาตามมูลค่าตามรูปร่างของมันนะครับ
เดี๋ยวนายกเนี่ยยังผมกลับไปนิดนึงนายกยังทันใช้ควายไถนา
ทันครับแต่ก็เด็ก <laughs> เด็ก
เด็กนะแล้วก็พอรถไถเข้ามา คนเลี้ยงควายก็น้อยลง
สมัยก่อนเนี่ยผมจะพูดให้ฟังสมัยเด็กๆเนี่ย ผมเนี่ยกลับจากโรงเรียนเย็นเนี่ยจะไปดูเขาเลี้ยงควายเนี่ยอีตรงหญ้าตรงเนี้ยเมื่อก่อนเป็นอ่าวควาย
อืม
เวลาเขาคนที่เลี้ยงควายในทุ่งเนี้ยเวลาเขาจะมาเก็บปุ๊บเขาก็จะเอาควายมาลงน้ำเนี่ยเขาเรียกอ่าวควายอยู่ตรงเนี้ยอยู่หน้าบ้านตรงเนี้ย
ควายมาลงปาก อ๋อ อ้าวควาย แล้วหน้าน้ำล่ะ
แล้วที แล้วพอลงควายพวกผมเป็นเด็กๆก็กระโดดขี่หลังควาย
ในน้ำ
กระโดดขี่ควายเล่นกันเด็ก
ผ้าบาน
เกิดมาอยู่ควายเลี้ยงควายสัมผัสควาย
ควายบ้านฝั่งนู้นใช่ ใช่ใช่ใช่
นี่ถามนิดนึงเพราะปกติบ้านนายกในน้ำท่วม2 เมตร หน้าน้ำคนยาเลี้ยงควายไง เล่าให้
สมัยก่อนเนี่ยสมัยรุ่นปู่ย่าตายายพ่อแม่เนี่ยเขามีโรงควาย
อ๋อ
โรงควายก็จะต้องทำสูงระดับบ้านเลยสูงถ้าจะถุนสูง2.50 เมตรโรงควายก็ต้อง2.50 เมตร
อืม
แล้วคนเลี้ยงควายสมัยก่อนเนี่ยต้องมีเรือ เช้าตื่นมาต้องไปเกี่ยวหญ้าให้ควายก่อน
ไปควายพาไอ้เกี่ยวหญ้าตามโคกตามอะไรน้ำไม่ท่วม
ตามที่ดอนๆอะไรเงี้ยตามหัวไร่คันนาสมัยก่อนเป็นนาปี ไปเกี่ยวใบข้าวไปเกี่ยวหญ้าชั้นไอ้หญ้าอะไรหญ้าไซในน้ำหญ้าปล้องน้ำอะไรเงี้ย
ที่เหนือน้ำมันนะ
ใช่เขาเรียกหญ้าน้ำอ่ะพูดง่าย
คือมีบ้านให้ควายครับท่านผู้ชมตามไม่ทันโรงควายของอยุธยานี่ยกพื้นสูงเหมือนบ้านทำเป็นโรงควายแล้วก็
เออ
มีโจรไหม
มีแต่เขาของผมเนี่ยของผมจริงๆเลยของผมเนี่ยวัวหาย11 ตัว ของผมเองเลยเนี่ย
นี่หน้าแล้งใช่ไหมโจรนี่จะมาหน้าแล้ง
หน้าแล้งหน้าแล้งหน้าแล้ง
แต่ควายนี่เขาปล้นหน้าน้ำก็ได้ใช่ไหมจูงไปควายมันลอยน้ำหรือว่าใครปล้น
มัน ควาย ควายหน้าน้ำมันไม่ค่อยได้หายนะเพราะมัน โรงควายมันจะอยู่ใกล้บ้าน
อ๋อรู้ใช่ไหม
เออ
นั่นคือวิถีชีวิต
แล้วก็ควายเนี่ยพอมันอยู่โรงควายเนี่ยมันพื้นไม้ เวลาควายเดินมันดังกุกกักกุกกัก
อ่า
โอ้
กุกกัก
ได้ยิน
เจ้าของบ้านตื่น
แล้วเวลาขโมยขโมยมามันจะลักยังไงมันก็ตื่น
ตื่น
นึกออกว่า มันจะยาก
ท่านผู้ชมครับควายอีสานกับควายอยุธยาไม่เหมือนกันต่อไปผมจะให้ท่านนายกมาเล่าให้ท่านฟังว่าหลังจากควายเหล็กรถไถแทรกเตอร์เข้ามาแทนแล้ววิถีชีวิตคนอยุธยาเลิกเลี้ยงควายแล้วมันเป็นยังไงนายกเล่าให้ฟังหน่อยในยุคนายกที่โตมาเนี่ย
การเลี้ยงควายเนี่ยเวลาผมไปไหนเนี่ยผมไป เขาเชิญให้ผมไปพูดที่ไหนผมก็จะพูดว่า เลี้ยงควายเนี่ยเราต้องเลี้ยงให้เปรียบเพื่อเสมือนว่าเราเลี้ยงสุนัข เป็นเพื่อนเราเป็นเพื่อนบ้าน บ้านหนึ่งให้เลี้ยงแค่ตัวสองตัวพอ เช้าตื่นมาก่อนไปทำงานเนี่ยคนรุ่นใหม่ต้องไปทำงานใช่ไหมครับ ตื่นมาเนี่ยคือหมายความว่าต้องจูงควายไปกินหญ้าหรือเกี่ยวหญ้าป้อนสองป้อนแล้วก็ทิ้งให้มันแล้วก็ไปทำงาน
อืม
คืออยากจะให้คนจังหวัดอยุธยาเนี่ยคือ ยังเลี้ยงควายอยู่แต่ที่จำนวนที่หายไปหนึ่ง สืบจากเมื่อสมัยก่อนเนี่ยทำนาปี
ใช้ควายเป็นแรงงาน
พอหน้าแล้ง
อืม
เนี่ย น้ำจะว่าง เพราะว่ามันต้องนาปีคือเรียกว่าข้าวรอน้ำฝน
อ่าอ่า
วัวควายเนี่ยพูดง่ายๆก็มันจะได้ไถนาก็เดือนพฤษภา
อืม
ไถดะไถอะไรก็คือไถดะไถแปรก็คือไถฝุ่นนั่นแหละ
ฝนลงก็ไถไปหลังสงกรานต์
พอฝนลงก็น้ำลง แล้วก็หว่านกัน
อืม
อย่าง
ก็ได้ขี้ควายไปด้วยแล้วที่เสนา
ที่วัวควายผมหายที่ว่าเล่าให้ฟังเนี่ยหายช่วงหน้าพฤษภาพอดี
อืม
ที่ตามได้คือหมายความว่าเดินตามสะกดรอยตีนควาย
รอยเท้าดิน <chuckles> ดิน
อื มฝนลงนั่นแหละคือวิถี
ฝนลง
นึกออกไหม
ชีวิต
เรามันไล่เนี่ยมันไล่ลัดทุ่งเดี๋ยวออก บางซ้ายสุพรรณเลย
ขอความรู้อีกนิดนึงควายพื้นบ้านพื้นเมืองอยุธยาเนี่ยมันมีกี่สายพันธุ์มันหน้าตาเป็นยังไงมันสูงประมาณเท่าไหร่
ควายในพูดตรงควายเนี่ยมันก็มีควายดำควายเผือก
อ่า
นะครับที่เป็นมาอยู่คู่ประเทศไทยเลยควายดำควายเผือก ควายเผือกสมัยก่อนเขาเรียกควายดอน
อ่า
อืม
ถ้าใครเลี้ยงควายเนี่ยเลี้ยงวัวเลี้ยงควายในคอก5 ตัว 10 ตัวเนี่ยจะต้องมีควายเผือกตัวหนึ่ง
อืม
เพราะเป็นความเชื่อว่าคนสมัยก่อนบอกว่าควายเผือกเนี่ยมันจะคุ้มกับวัวควายทั้งคอก
อืม
อืม
มันถ้ามีควายเผือกตัวเนี่ยมันจะไม่ค่อยเจ็บไม่ค่อยป่วย
อืมคุ้มโรคคุ้มภัยเป็นมงคลอ่า
ถ้าคน สมัยก่อนมันเป็นอย่างนั้น แล้วก็แต่มาปัจจุบันเนี่ยมันพัฒนาการเป็นควายยักษ์ควายใหญ่
อืม
ก็มีผสมเทียมเข้ามา
ใช่ใช่
กลับไปอีกนิดนึงสมัยเด็กๆเขาเอาควายไปผสมกันยังไง เออมีพ่อพันธุ์บ้านนู้นบ้านนี้เขาจ้างกันยังไงเออ
ก็ใช่ใช่ใช่อย่างควายบ้านอาจารย์ขาว
อ่า
มี5 ตัวก็มีตัวผู้คุมตัวหนึ่ง
อ่า
ควายบ้านกำนันมี3 ตัว 4 ตัวไม่อยากจูงไปทับบ้านอาจารย์ขาวก็ กำนันก็มีตัวผู้ตัวหนึ่ง
ผมเลี้ยงช้างควายตัวผู้ต้องฝึกไหม สมัยนั้นเออ
โอ้ควายมันอยู่กับคนท่าน
ปล่อย
เออ
ปล่อยทุ่ง
มันเป็นเอง
ควายมันอยู่คนไม่เหมือนช้าง
เอาเหรอ
ปล่อยทุ่ง
ช้างเป็นช้างป่างั้นแล้วคนจับมาฝึก
เออ อ่า
แต่ควายตั้งแต่มันเกิดมาเนี่ยมันก็เล่นกับคนนอนกับคนกอด
เลี้ยงมาอยู่กับคนตลอด
อืม
กับคนแล้วก็เขาบอกว่ารักวัวให้ผูกรักลูกให้ตี
โอ้ คือควาย
นะวัวผมนะใช่ไหม
อยุธยาเป็นธรรมชาตินะ
ใช่ก็คือหมายความมันอยู่กับคนแล้วก็
ผิดกิน
ควายเนี่ยมันต้องผูก
อ่า
พอผูกบ่อยๆมันจะเชื่องเวลาจูงไป
อ๋อนี่ตัวเมียไม่หนี
ไม่หนีไม่นั่น
อ๋อเลี้ยงง่ายเป็นภูมิปัญญามาเป็นร้อยเป็นพันปี
ใช่ นี่ย้อนมาเรื่องตัวผู้นิดที่อาจารย์ถาม
อ่าอ่าอ่า
พอมีตัวผู้เนี่ยพอปี้ไปแล้วเนี่ยพอผสมพันธุ์ไปแล้วเนี่ย
อืม อืม
ประมาณสัก2-3 ปีต้องเปลี่ยนพ่อแล้ว
อืมแต่เลือดชิด
ไม่เพราะว่าลูกถ้าสมมติตัวเมีย มันโตเป็นสาวแล้วมันจะไปทับพ่อไม่ได้
อ๋ออืม
อืม
มันก็ต้องเอาตัวเมียบ้านอาจารย์มาทับตัวผู้บ้านกำนัน
เสียตังค์ไหมสมัยนั้น
โอ้ยสมัยก่อนจะเสียเสือนะ
ก็เลี้ยงข้าวเลี้ยงเหล้ากันไป
เลี้ยงกันมา
ใช่แต่ถ้าสมัยนี้มันก็ค่าผสมเดี๋ยวนี้มันก็เอาถ้าควายวัวควายชาวบ้านกับ1,500 2,000
อืม
อืม อ้าว
แต่ถ้าเป็นควายพัฒนา30,000นะครับ
โอ้โห
ควายพัฒนาเอาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยหลายคนกำลังติดตามท่านนายก
พันธุ์ดี
ไอ้ควาย2-3 หมื่นเนี่ยเขาไปเอาพันธุ์จากไหนแล้วมันไซส์ไหนเขาถึงในที่เขาเรียกกันว่าซื้อควายตัวเป็นล้านๆเนี่ยแล้วมันได้ประโยชน์กันยังไง ทำไมมันถึงแพง
คืออย่างนี้
พัฒนาแล้วเนี่ยทำไมถึงแพง
อืม
ควายพัฒนาเนี่ยพูดตรงๆเนี่ยเมื่อประมาณสัก10 กว่าปีที่แล้วเนี่ย
อืม
ควายงามเนี่ยมันก็อยุธยาก็มีส่วนหนึ่ง
อืม
ที่สมัยผม เด็กๆแล้วก็จำความได้แล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่พูดมายันทุกวันก็บอก ควายสมัยก่อนมันใหญ่กว่าควายที่ผมเลี้ยงเยอะ
อืม
เราก็มาจินตนาการว่าคำว่าใหญ่เนี่ยมันใหญ่ขนาดไหน
ๆอืม
เราก็ดูแล้วก็ศึกษาแล้วก็เทียบเปรียบเทียบแล้วเราไปดูควายอุทัยธานี
อืม
อืม
ควายชลบุรี
อืม
ควายอีสานเนี่ย
อืม
แล้วก็ควายเหนือ ควายเหนือตั้งแต่ ลำพูนลำพาไอ้ลำพูนละไอ้ลำปางลำพูนลำปางเชียงรายพะเยาเนี่ย
ลำปางเชียงใหม่เชียงรายพะเยาเนี่ยนะ
มันก็เลยสรุปว่าควายแต่ละพื้นที่เนี่ย รูปร่างขนาดจะไม่เหมือนกัน
อืม
อืม
ควายภาคกลางเนี่ย ควายจังหวัดอยุธยากับควายอุทัยเนี่ยใกล้เคียงกัน
อ่า
ควายปักชอบอาบน้ำเล่นโคลนนะควายทางเหนือมันก็ดอนหน่อย
ไอ้ สัญชาตญาณควายชอบปักอยู่แล้ว
อืม
มันจะไม่ว่าจะเป็นควายพื้นเมืองควายยักษ์ควายใหญ่ชอบปักโดยอุปนิสัยเขาอยู่แล้ว
อืม
แต่พันธุกรรมรูปร่างลักษณะที่อาจารย์ถามเนี่ย
อืม
แต่ละพื้นที่มันจะไม่เหมือนอย่างควายชลบุรี
อืม
เมื่อกี้เราพูดถึงว่าควายอุทัยควายอยุธยาเนี่ยใกล้เคียงกัน
ประเพณีวิ่งควายดังๆแล้ว อืม
แล้วเดี๋ยวผมจะมาชี้แจงว่าใกล้เคียง อย่างควายชลบุรีเนี่ย มันจะเป็นควายไถตามไร่อ้อยไร่อะไร
อ๋อ
แล้วเขาเรียกควายชลบุรีมันจะมีประเพณีวิ่งควาย
อืมควาย
เพราะฉะนั้นควายชลบุรีเนี่ยตัวมันจะยาว
อืม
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 ขามันจะยาวใหญ่
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นลักษณะควายมันจะไม่เหมือนมันจะไม่อ่างจะไม่ลึกไม่ใหญ่ ให้ลูกออกมามันจะไม่กลมกลืนกัน
อืมนี่ได้ความรู้แล้วไถนาทำปลูกอ้อยปลูกสับปะรดอืม
อย่างควายเหนือเนี่ย ควายเหนือควายผมเคยไปเป็นกรรมการจดสิทธิบัตรที่จังหวัดน่านเขาเรียกควายน้ำว้า
โอ้เป็นสายพันธุ์ของภาคเหนือของ
อืม
เราไปเนี่ยเราก็ไม่เห็นแล้วเพราะ
จังหวัดน่าน
อืม
ควายส่วนใหญ่มันจะเลี้ยงมันอยู่บนเขา
ครับ
อืม
สูง
ชาวดอยเลี้ยงบนเขา
บนเขาปล่อยที30-40 ตัวแล้วให้เจ้าป่าเจ้าเขาเลี้ยงไม่มีเจ้าของเลี้ยงหรอก
ธรรมชาติเลี้ยง
อืม
แล้วมันจะแยกกันเองแยกฝูงกันเองโดยธรรมชาติ
อ่าคุมมัน
เจ้าของนะฮะ10 วัน 20 วันจะไปดูที
อืม
ทางจังหวัดน่าน
เลี้ยงบนดอย
และเขาเล่าให้ฟังว่าควายเขาตัวใหญ่อย่างงู้นอย่างนี้แต่พอเราไปดูแล้วโอ้โห
เล็กกว่าบ้านเราเยอะแยะ
มันเล็กกว่าบ้านเรา
อืม
แต่
ลักษณะ
ลักษณะของเขาเนี่ยขนจะยาว
สัดส่วน อืม
อืม
มันหนาว
ผิวจะแดง
อืมตากแดด
กีบจะใหญ่
อืม
เพราะมันไต่เขาเอาภูมิประเทศอธิบายได้
เนี่ย กีบใหญ่เพราะมันไต่เขา
อ่า
ที่ขนยาวเพราะว่ามันนอนตามน้ำลำธารที่มันเป็นลูกรังแดงอ่ะ
อืม
พอมันนอนเกือกมันก็จะผิวแดงใช่ไหม
อืมอืม
แล้วมันไม่มีโคลน
อืม
อืม
โคลนเนี่ยถ้าพูดตามถ้าไปพูดถึงว่าเป็น มนุษย์เราคนเรานะเขาเรียกสปา
ใช่ใช่สปาควายมันมีขี้
อา
ใช่ไหม
โคลนดินก็ได้เรา
พอถ้ามันลงปลักเนี่ยมันจะกลิ้งเกลือกลิ้งคนมันก็จะหลุด
ขัดผิวเออใช่ใช่
อืมๆผิวดี อืม
พอไปนอนลำธารจะไปกลิ้งอะไรเรากลิ้งหินคน
เออ
เออ
ก็ยาว
ไม่ได้สีไม่มีอะไรสี
อืม
เพราะฉะนั้น เนี่ยแต่ละพื้นที่เด็กควายมันจะไม่เหมือนกัน
ควายใต้ซะหน่อยดิ
ควายใต้มันจะเป็นควายน้ำ
ไม่นะอาที่อยู่ในน้ำเนาะ
อ๋อที่จังหวัดพัทลุงอะไรนะเล่าให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยเพราะแกไปทั่วไทยเป็นกรรมการตัดสิน
ใช่ใช่ ควายพัทลุงเนี่ยนะผมเคยไปช่วยชีวิตครั้งหนึ่งปีเมื่อสัก 3-4 ปีที่แล้ว
น้ำท่วมใหญ่
น้ำท่วมใหญ่เลย
ทะเล
แล้วประธานควายภาคใต้ไปประชุมกับผมที่กรุงเทพบอกนายก
น้อย
ควายใต้ผมควายน้ำที่นายกไปดูที่นายกไปดูควายพระเทพ
อืม
ส่วนใหญ่เนี่ยคือจะเป็นควายที่ เป็นถ่ายชีวิตแล้วก็เป็นโครงการพระเทพอนุรักษ์และถวายท่าน
ถวายท่าน
ครับ
ผมก็นั่งเรือถ่อเรือไปดูไอ้ห่าเราก็ไปดูโอ้โห ควายคอกหนึ่งเป็นร้อยร้อยตัวแล้วเขาปลูกเป็นโรงนะ
อยู่บนโคกแล้วก็แช่น้ำ
แน่นแน่นเลยท่านกำนันนี่ไม่มีที่จะนอนเลย แล้วก็พอน้ำท่วมมาจริงๆอ่ะ มันจมหมดทุกอย่างเลยไอ้ควายไอ้พื้นที่ที่ว่าดำน้ำที่ถ่อเรือไปเลี้ยงเนี่ย
ที่มุดน้ำกินยงกินหญ้าหญ้า
อาหารไม่มี
มันไม่มีเลย
ตายหมดโอ้ไม่มีอาหาร
เพราะฉะนั้นมันไม่มีหญ้ากินไม่มีฟางกินไม่มีอะไรกินเลยมันก็มีเจ็บไข้ได้ป่วยก็ตายล้มตายไป
อืม
ผมก็ ตอนแรกก็ว่าจะเอา หญ้าเนเปียบดไปให้แต่นี้ทางนู้นเขาบอกว่า
อืม
มันกินไม่เป็นนายกถ้าเอาไปเอาไปทิ้งเอาไปกอง
อ๋อแทงน้ำมันเน่า
บนถนนบ้างนะมันก็จะเหยียบขี้โดนขี้โดนอะไรบ้างก็จะกินไม่ได้ผมบอกสิ่งที่สะดวกที่สุดคือฟาง
อืม
อืม
ผมก็
ก็เราฟังภาคกลางเราไป
เอาฟางไปช่วย 2-3 คันพ่วงมั้งจำไม่ได้ประมาณนั้นนะโดย
จำได้ผมมีส่วนร่วม
อาจารย์วันก็ช่วยกันอะไรกันก็
ประทากลุ่ม
ขอบริจาคกันไปแล้วก็จสร้อยก็บริจาคช่วยค่าลงค่ารถไป
กลับมาสายพันธุ์ควายแพง วัวแพง ควายที่นายกรู้จักแพงที่สุดแล้วก็ให้ลูกให้มูลค่าที่ผสมเทียมโดสละ 3-4 หมื่นอ่ะเล่าให้ท่านผู้ชมฟังหน่อย
ปัจจุบันเนี่ยนะพูดถึงว่าที่ มีฐานข้อมูลที่วัดกันได้ซื้อขายกันจริงเลยนะ ซื้อขายกัน18 ล้าน
18 ล้าน
เป็นควายเผือก
ครับ
สูงประมาณ100ผมจะจำถ้าจะพูดผิดนะถ้าขนาดตัวเลขน่าจะเกิน150อาจจะถึง160หรือ70ซะด้วยซ้
อืมตัวใหญ่
ชื่ออะไรนะครับ
ความสูง
ำชื่อเจ้าโก้เมืองเพชร
ก็เมืองเพชร
อืม
ผมได้มีโอกาสได้บันทึกเทปอยู่ที่อุบลราชธานี
อืม อ่า โก้เนี่ยโดสเท่าไหร่ ผสมเทียมที
โก้ตอนนี้ขายโดละ1,000 เดียวเอง คืออย่างนี้โก้เนี่ย
มาเล่าให้ฟังหน่อย
คือเจ้าของเนี่ยท่านพอจะมีสตางค์
อืม
ท่านซื้อตัวนี้ท่านไม่ต้องการว่า จะมาถอนทุน
อืม
หากำไร
เจ้าของเดิมเนี่ยเขาขายอยู่โดสละ1,000
อืม
เขาก็ซื้อมาปุ๊บเขาก็ไม่อยากให้เกษตรกรเดือดร้อน
อืมยังส่งเสริมอยู่ไม่ได้ขึ้นราคา
เขาก็ยังยืนยันว่าขายแค่1,000 เดียว
อืม
แต่ถ้าเป็นปกติทั่วไปโดสละ 3,000
โอ้
อืม
ถามจริงซื้อมาโดนๆเนี่ยรับประกันติดเนี่ย
โอ้ไม่ติดหรอกครับ คือหมายความว่า
มันต้องใช้วิธีของหมออีกสัตวแพทย์
ผสมไปครั้งหนึ่งก็คือก็ไปเสี่ยงกันแล้วว่าติดไม่ติด
อ่า
ไม่รับประกันแต่ว่าคุณภาพเชื้อเขาดีก็ไปอ้างตัวเมีย
เออ ใช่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 
มดลูกอะไรไม่ดีว่ากันไป กลับไปวัวนิดนึง วัวแพงที่สุดเนี่ยที่เล่นพันกันเนี่ยเราไม่เอ่ยชื่อพันก็ได้ที่ ขอนแก่นหรืออุดรอะไรอะไรบอยอุบลอะไรใช่ไหม
คืออย่างนี้ผมเนี่ยนะ
อืม
เป็นเขาเรียกเป็นผู้จัดการประกวดโค
อืม
อินดูบราซิล
อืม
เขาเรียกโคอินดูบราซิลคือโคงามโคสวยงาม
หูยาวๆเนาะ
อืมอืม
ใช่
โคพันธุ์ผสมนำเข้า
ผมจัดประกวดครั้งแรกปี 2547 ที่วัดกระโดงทองเนี่ย
อ่า
ปีแรกที่ผมจัดปีนั้นน่ะผมจัดปีนั้นน่ะมูลค่าการซื้อขายหรือการซื้อขายวัวทั้งหมดวันนั้นเป็น 100 ล้าน
อืม โอ้โห 100 ล้านเงิน
อืม
ท่านลองคิดดูพ.ศ.
สะพัดอยุธยา
2547
เออสมัยนั้นอะเนาะ
อืม
เพราะอะไรรู้ไหม
20 ปี
ขายทองดีขายวัวตัวหลักๆเนี่ยตัวละ2 ล้าน3 ล้านเป็นแถวเลยและตัวเมียต่างหาก
ครับ
และน้ำเชื้ออีกต่างหากเพราะตอนนั้นบอยกำลังดัง
อืม
ทำให้กระตุ้นเศรษฐกิจคึกคักในภาคกลางเราเลย
ใช่ ใช่แล้วก็
อ่างทองสุพรรณอยุธยาเนี่ยมาตรงนี้เลยปทุมแม้กระทั่ง
ใช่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 มาหมดมาหมด
ที่เลิกเลี้ยงก็กลับมา
อีสานมาหมด
เงินสะพัดว่างั้นเถอะ
ชลบุรีมาหมด SK ฟาร์มของคุณสุริยากิจสำเร็จแต่
เงินสะพัด
เจ้าของฟาร์มบาร์มัน SK ที่พัทยาก็มากันหมดเพราะมันเครือข่ายเดียวกัน
ก็คือเป็นการกระตุ้นให้เกษตรกรมีความ
ใช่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 
พัฒนาสายพันธุ์ ส่วนทางราชการเขาไปส่งเสริมแต่พวกเกษตรกรเราก็ส่งเสริมเพื่อกระตุ้นกระเตื้อง
ผม ก็ได้มีโอกาสจัดมาของจังหวัดพัทยาใน11 ครั้ง
11 ครั้งเลย
อ๋อ
11 ครั้ง
เดี๋ยวถามนิดนึงงบประมาณเนี่ยถ้วยเถ้ยต่างๆใครสนับสนุนหรือลงขันกันยังไง
คือเอางี้นะครับคือแรกๆเริ่มเลยก็คือ ช่วยกัน
อืม
อืม
ลงขันกัน
อืม
แล้วก็ประเด็นที่สองก็คือนักการเมือง
ครับ
อืมท่านมากระตุ้นมาส่งเสริม
ใช่นักการเมืองก็ช่วยเหลือเกษตรกรใช่ใช่ใช่
มอบถ้วยมอบอะไรต่างๆอีกนิดหนึ่งในข่าวนายกมีความได้รู้จักผมแต่งงานควาย เล่าให้ฟังหน่อยผู้ชมเขาจะถาม
แต่งงานควายเนี่ยที่เกิดขึ้นมาก็ด้วยเพราะอาจารย์ข่าวนี่แหละ
อืม
เห็นนายกเป็นคนไม่ค่อยเต็มมันพูดง่าย
<laughs>
ก็ว่า <laughs> มาช่วยเห็นนายกเล่นควายสมัยนั้นนะพูดง่าย ปีแรกที่เราจัดงานแต่งควายอาจารย์เชื่อไหม
อ่า
ปีนั้นน่ะเป็นปีที่กระแสควายยังไม่มา
อืม
เพิ่งจะเริ่ม
อืม
อืม
ควายตัวแรกที่ซื้อขายกันราคาแพงสมัยนั้นคือชื่อเจ้าใบหยก
อืม
เท่าไหร่ไป
ของเสียบัตรทำละเอียดพิโลก
อืม
บิ๊กไอฟาร์มเจ้าของไอ้ก้าวเจริญตัวนี้ครับท่าน
อ๋อก้าวเจริญ
เออ
อ๋อที่ว่าจุดขาแข้งหูหางอ่า
ใช่ใช่ ตอนนั้นมันอยู่กับเจ้าของอยู่อีสาน
อืม
แล้วผมจัดประกวดวัวที่วัดโพใช่ไหมแล้วมีประกวดควายครั้งแรกเลยก็จูงเจ้าใบหยกมาสมัยนั้นปีนั้นน่ะ
อ่า
เสนอขายใบหยกแค่ล้านเดียว
อ่า
อืม
วันนั้นผมขอบอกซอผมขอยืมตังค์ล้านผมจะซื้อควายตัวเนี้ย ซอบอกซื้อทำไมควายซื้อรถดีกว่า
<laughs>
คนมันรักอ่ะมัน
ใช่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 
แต่วิธีการมอง
ก็เลยพอหลุดจากงานผมเนี่ยมีการต่อรองซื้อขายกัน แล้วยังไม่ตกลงก็ไปตกลงกับงานสุพรรณซึ่ง หลังจากผมประมาณ2 เดือน ไปตกลงเจ้าใบหยกใน1.9 ล้าน
อืม
จากล้านเป็น1.9
โดยที่
ล้านท่านนายกซื้อวันนั้นได้ล้านหนึ่ง
เสียบัตรทางระเบียน ใช่
พอผ่านไปหน่อย
แล้วเสียบัตรไปพัฒนาไปทำนู่นทำนี่กันไปทำเนื้อทำตัวทำอะไรทำน้ำชมเชื้อ มูลค่าเพิ่มเป็น5 ล้าน
โอ้โหนี่ครับท่าน
อืม
มันก็เลยเป็นควายตัวแรกที่ราคา
อืม
สูงที่สุด
ระดับ5 ล้านสมัยนั้น แล้วใบหยกมันก็เดินอยู่ในวงการได้ประมาณ5-6 ปี แล้วพอดีไปประกวดงานสุดท้ายที่มอเชียงใหม่ผมก็ไปด้วย แล้วพอดีกลับจากงานไปเชียงใหม่แล้วมันป่วยเป็นไข้และท้องอืดตาย
อืม ครับ
มันก็เลยเป็นที่มาว่า ควายยักษ์ควายใหญ่
อืม
ควายอะไรก็เริ่มซื้อขายกันมาเริ่มพัฒนาเริ่มหาตัวกันมาเรื่อยๆ จนปัจจุบันเนี่ยควายส่วนใหญ่ที่เป็นควายยักษ์ตามฟาร์มดังๆ ไม่ต่ำกว่า5 ล้าน10 ล้านท่าน
คือนายกก็เป็นบุคคลหนึ่งที่อยู่ปิดทองหลังพระกระตุ้นกระเตื้องกระตุก
ใช่ ใช่ใช่
ทำให้ความสามัคคีกรมปศุสัตว์เลยยกย่องเป็นผู้เชี่ยวชาญ
ผมเป็นกรรมการนายกสมาคม พัฒนา ควายไทยรุ่นแรกๆสมัยก่อนเนี่ยคือทางกรมทางคุณเจริญคุณอะไรเนี่ยของ
CP ต่างๆเนี่ย
ซีพีเบี้ยช้างเนี่ย คือส่งเสริมการประกวดแล้วก็ซื้อพ่อพันธุ์ที่ประกวดได้ที่หนึ่งสมัยก่อนซื้อกันแค่
ครับ
4-5 แสน ซื้อเสร็จแล้วก็ให้กรมปศุสัตว์รีดน้ำเชื้อแจกชาวบ้าน
อ๋อไปพัฒนาสายพันธุ์โอ้ต้อง
อืม ให้
ใช่
ขอบคุณนายก
ชาวบ้านไป
อันนี้ผมเป็นรุ่นนั้นนะครับเป็นคณะกรรมการรุ่นนั้น
เอาเรามากันไกลเดี๋ยวเรามีหลาย EP นายกมองสถานการณ์ปัจจุบันพอดีเปลี่ยนนายกแล้วซบเซาอีกแล้ว อนาคตควายวัวกระบือปศุสัตว์จะเป็นไงต่อ
คือประเทศไทยเราเนี่ยประเทศไทยเราเนี่ยบอบช้ำมา หลายกรณี ตั้งแต่ยึดอำนาจโควิด เศรษฐกิจพังเศรษฐกิจโลก
ทั่วโลกด้วยนะ ไปด้วยกัน
ปัญหาน้ำมัน ทุกอย่าง มันก็เลยทำให้เศรษฐกิจ ราคาเนื้อเนี่ยตกต่ำ จริงๆนะถ้าพูดหลักความจริงราคาเขียงยังไม่ลงเท่าไหร่
อ่าใช่
แต่ราคาเนื้อสดเนี่ยคือเนื้อเป็นเนี่ยมันลงจนน่าใจหายท่าน ผมพูดตรงๆนะปัจจุบันเนี่ย หาคนซื้อไม่มียาก
อืม
สมัยก่อนเนี่ย
บอกได้ไหมว่า
ถ้าเปรียบถ้าคนซื้อ 100% ในห้อยนะพูดตรงๆในห้อยถ้า 100% ตอนนี้เหลือไม่ถึง 15%
อืม
มีส่วนไหมเนื้อกล่องเข้ามา
เนื้อกล่องเนี่ยมันจะเข้ามาทางประจวบเข้ามาทางโน้นอ่ะ
ไม่แต่เข้ามาทำให้ตลาดประเทศไทยทำให้ราคาไม่กระโดด
แล้วก็ มันก็เข้ามาเนี่ยมันก็เลยทำให้ พูดง่าย มันเริ่มจากเนื้อห้างก่อน มันก็หลายๆเนื้อหมูเนื้อวัวเหมือนกัน
เอาว่ากันเอาฝาก
แล้วเนี่ยพอมากระทบปุ๊บมันก็เลยทำให้ demand supply มัน
มันล้นตลาดมันเลยถูกกดราคาเนื้อแค่อ้าวพอแล้วเดี๋ยวไปพาดพิงเขา
ใช่
กลับมา อนาคตคนเลี้ยงอ่ะ เนี่ยปีเนี้ย
คืออนาคตการเลี้ยงสัตว์เนี่ยปัญหาหลักๆคือมรดกทายาท
คนและบุคลากร
ใช่ทายาทเนี่ยผมเนี่ย
พื้นที่
เมื่อสมัยสัก 6-7 ปีที่แล้วผมจะไปวิทยากรตลอดเลย
อืม
ไปบรรยายทั่วประเทศเลย โจทย์ก็คือเลี้ยงวัวเลี้ยงควายยังไงให้ดูดีและดูเท่
อ่า
และสามารถเลี้ยงตัวเองได้
อืม
นี่สำคัญ
ผมเป็นนายกอบต.มา24 ปี อาชีพหลักๆเลยคือเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย นะครับอยู่ได้ด้วยวัวควายแล้วก็มีชื่อเสียงได้ก็เพราะวัวควาย เพราะฉะนั้น ปัญหาของคนของเรื่องวัวเรื่องควายเนี่ยคือหมายความว่าวัวควายตอนนี้จะไปอยู่กับพวกนักการเมือง เศรษฐีที่เขาทำธุรกิจอื่นแต่มีจิตใจรักวัวรักควาย แล้วอีกประเด็นก็คือที่รกร้างว่างเปล่า มันก็เลยเป็นจุดว่าทำยังไงไม่ให้เราหลีกเลี่ยงภาษีไม่ให้เสียภาษีที่ดินเยอะก็เลย ซื้อวัวซื้อควายเพราะวัวหนึ่งตัวเนี่ยคุ้มได้5 ไร่
โอ้นี่ผมว่าแล้วเศรษฐีซื้อควายแล้วไม่รกร้างวัวควายที่อยู่ในคอกเต็มเป็นปศุสัตว์ลูก
อืม <laughs> เออ เอาไปใส่ในพื้นที่เออ
นี่ผมจะพูดให้ฟังอันนี้กระทบเรื่องศาสนานิดโครงการไถ่ชีวิตวัวควาย
ใหม่ไป
อืม
อย่างอาจารย์มีที่50 ไร่มาปล่อยเลี้ยงที่ฉัน
อืม
นึกออกไหมมันก็จะลดภาษี
เอาละครับท่านผู้ชมนี่เป็น1 EP ในนามของสภาเกษตรกรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาผมอาจารย์ขาวผู้ทรงคุณวุฒิด้านเกษตร เป็นเพียง เริ่มต้นแล้วท่านผู้ใดสนใจผมในนามของสภาเกษตรกับประธานสิงห์ชัยจะได้มาเล่าให้ท่าน ชมในตอนต่อไปช่วงนี้แค่นี้ก่อนนายกขอบคุณครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ